ครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาเหรียญสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะ เป็นเหรียญพระอาจารย์พองนะครับ วัดเพชรดอนยางนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ รุ่นสร้างมณฑป เดี๋ยวเราไปชมความสวยงาม ของลักษณะของเหรียญที่ดีนะครับนะ มันเป็นยังไงนะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับ หยิบเหรียญมา ก็ดูทุกอย่างเป็นงานศิลปะเหมือนเดิมครับพี่เพื่อนๆ เนี่ยครับ เอาไม้แทงระหว่างตาเลยครับ เราจะได้ center ของเหรียญเลยเห็นไหม เนี่ยครับ ง่ายๆครับ วิธีดูครับ ไม่มีอะไร ไม่มีเทคนิคอะไรซับซ้อนครับเนี่ย เห็นไหมอ่า หน้าได้นะครับ หลังก็เหมือนกัน หลังก็แทงจากหูบริเวณรูเจาะหูนะครับนะ บริเวณรูเจาะนะครับ แทงมาเลยครับ นี่ครับ พี่เพื่อนๆก็จะได้เห็น center ของเหรียญนะครับ ชัดเจนนะครับ ซ้ายขวานะครับ balance นะครับ โอเคนะครับ อ่า คราวนี้ไปดูอะไรครับ ก็เหมือนเดิม ทำซ้ำๆบ่อยๆครับพี่เพื่อนๆ ทำทุกเหรียญครับ นี่ ก็ดูขอบตัดเห็นไหม การตัดเขามีกรอบให้ตัดนะครับ ก็ต้องตัดให้ตรงกรอบนะครับพี่เพื่อนๆ เนี่ย ตัดให้ตรงกรอบทั้งหมดนะครับนะ แม้แต่กระหนกด้านบนนะครับ ทุกอย่างต้องมาครบนะครับ ต้องมาครบนะครับนะ อ่า คราวนี้ไปดูด้านหลังครับ หน้าได้หลังก็ต้องได้ครับ เนี่ย ความเรียบร้อยอย่างเดียวครับพี่เพื่อนๆ ทุกเหรียญครับ คือมันมีวิธีดูอยู่เท่านี้ครับพี่เพื่อนๆ ผมก็จะทำไปซ้ำๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันมีแค่นี้ครับวิธีการดูนะครับนะ อ่า เราได้ center แล้ว เราได้ขอบตัดแล้ว คราวนี้ไปดูอะไร ลักษณะของเหรียญครับ ก็จะเป็นพระอาจารย์พองนะครับ อยู่กลางเหรียญนะครับนะ เราจะเขียนตรงนี้ว่าพระครูวิจิตรวชิรธรรมนะครับ วงเล็บอาจารย์พองนะครับนะ โอเค แล้วข้างบนจะเป็นกระหนกสองอันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ากระหนกชัดเจนแบบไหนนะครับนะ ข้างหลังก็จะเขียนว่ารุ่นสร้างมณฑปนะครับนะ วัดเพชรดอนยาง อำเภอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมมองไม่เห็นแป๊บนึง อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับนะ จังหวัดชัยภูมิ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับนะ โอเค เราได้ลักษณะของเหรียญแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ดูอะไรครับ เราได้สามอย่างแล้วนะครับ ขอบ เอ่อ center ขอบตัดและหู แล้วก็ อ่ะ คราวนี้ต้องไปดูหูหลังเนาะ สำคัญนะครับ ว่าจุด จุดสำคัญนะครับนะ เราไปข้ามไปนะครับนะ เมื่อกี้เราไปลักษณะของเหรียญก่อนนะครับนะ อ่าเนี่ย พี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าจะต้องเรียบเนียนทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างจะต้องเรียบเนียนทั้งหมดนะครับเนี่ย มันคือวิธีการดูเหรียญนะครับ ดูแบบโบราณโบราณเขาก็ดูแบบนี้นะครับนะ ไม่มีรอยซ้อน ไม่มีหูเจาะเป็นโลงวงอีกวงหนึ่งนะครับ ไม่มีการซ้ำซ้อนนะครับ หูเจาะปิ้นตั้งทีเดียวจบนะครับนะ ตัดพับลงมาเบสิกนะครับ แล้วการการเรียบเห็นไหม ดูนะครับเส้นรอบวงนะครับซ้ายขวานะครับ ต้องเรียบเนียนไปทั้งหมดเลยเรียบเนียนขึ้นไปยันหูนะครับทะลุขึ้นไปเลยนะครับนะอ่าเรียบร้อยนะครับหูหลังนะครับ ลักษณะไปแล้วนะครับคราวนี้ก็ต้องไปดูที่องค์พระแล้ว ว่าคมชัดสวยงามแบบไหนนะครับเห็นไหมพี่เพื่อนว่าเหรียญแท้เนี่ยครับ คือจะเกจิคณาจารย์ องค์ไหนจังหวัดไหนนะครับ เขาเหรียญเนี่ยเขาทำมาสวยงามพี่เพื่อนเพื่อนเห็นไหม ดูนะครับเห็นมิติไหมครับเห็นมิติของเหรียญไหมแล้วที่พี่เพื่อนพี่เพื่อนดูนะว่าเนี่ยรอยลักษณะการแกะการเกานะครับพี่เพื่อนเห็นไหม เนี่ยครับดูในตานะครับชัดเจนนะครับทุกเหลี่ยมมุมจะต้องคมชัดทุกอย่างนะครับนะมิติการแกะการเกาพี่เพื่อนเห็นไหมและเหรียญเนี่ยจะต้องมีมิติเนี่ยพลิกเหรียญขึ้นเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ เห็นพี่ๆเห็นไหมข้อความเรียบร้อยเนี่ย ผมนำเสนออย่างด้านนี้นะครับเรียบร้อยทั้งหมดนะครับเห็นไหม เห็นขอบนี้ครับ ปิ้นตั้งเป็นสันสวยงามนะครับจะไม่ล้มไม่ตื้นไม่เบลอเลยนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งเลยนะครับนะคือเราดูเหรียญพวกนี้เพื่ออะไรเพื่อไปดูเหรียญ ของพวกพี่ๆเพื่อนนะครับที่แพงๆอ่ะทำไมมันถึงไม่เรียบร้อยนะครับนะเราดูเนี่ยทำไมเหรียญเกจิคณาจารย์ทั่วไปนะครับนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องเรียบร้อยพี่ๆเห็นสังเกตกระหนกนะครับนะ เห็นไหม ว่าการตัดนะครับเขาต้องตัดมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับนะเขาจะไม่มีการตัดเกินนะครับแล้วก็จะตัดให้พอดีเลยเห็นไหมทุกอย่างจะพอดีเรียบร้อยและสวยงามนะครับนะเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับเทคนิคมันมีอยู่เท่านี้นะครับนะพี่เพื่อนนะเนี่ยพลิกเหรียญขึ้นอย่างนี้เอียงองศาให้สุดไปเลยครับเนี่ยเห็นไหมพี่เพื่อนจะเห็นแค่องค์หน้าองค์พระเห็นไหม จะเห็นแค่หน้าองค์พระนะครับทุกเหรียญนะครับนะจะรุ่นใหม่รุ่นเก่าแบบไหนก็เหมือนกันนะครับวิธีการดูนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ก็ไปดูโค้ดไปดูโค้ดดูอะไรทุกอย่างเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับแต่ขอบตัดไม่ต้องไปสนใจนะครับพี่เพื่อนดูเป็นวิทยาทานได้นะครับแต่ว่าพี่เพื่อนอย่าไปสนใจครับ หลักสูตรมันไม่มีครับในหลักสูตรนะครับนะเขาดูกันแค่นี้นะครับขอบตัดที่เขาบอกอะคือบริเวณนี้ตัดให้เรียบร้อยครับ ตัดให้เรียบร้อยสวยงามตรงกรอบนะครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปตัดไปดูขอบข้างนะครับพี่เพื่อนนะ เนี่ยแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่พี่เพื่อนเห็นไหม ความเรียบร้อยนะครับสำคัญมากๆนะครับมาอันดับแรกคือมันมีอย่างเดียวคือความเรียบร้อยถ้ามันไม่เรียบร้อยคือเก๊ครับแค่นั้นง่ายๆ นะครับเนี่ยเห็นไหมขอบตั้งปิ้นต้องตั้งสวยคมนะครับแล้วและตัวหนังสือเป็นแท่งเหมือนเดิมครับเป็นแท่งเลยผมไม่ลงกล้องแล้วผมซูมมาเลยอ่ะเนี่ยจะต้องคมชัดทุกเหลี่ยมมุมครับ เห็นไหมเพื่อนๆลักษณะของเหรียญที่ดีนะครับนะคือจะมันจะเป็นเหรียญแพงเหรียญถูกมันต้องดีครับมันต้องดีและเรียบร้อยเท่านั้นนะครับ ไอ้อย่างอุปโลกเป็นหนุ่มหนุ่งตำหนินะครับก็ว่ากันไปนะครับนะมีของแบบไหนก็ว่าไปนะครับนะแล้วคนมีชื่อเสียงเนี่ยเขาประกาศบอกอย่างง้นอย่างนี้นะครับพี่เพื่อนก็ต้องเล่นตามถูกไหมเพราะไม่งั้นก็ขายไม่ออกถูกไหมแต่ว่าความหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเหรียญที่มันต้องเรียบร้อยครับของแท้ของดีเนี่ยมันต้องเรียบร้อยของที่เขาทำมาด้วยมาทางคุณค่าจิตใจเนี่ยเขาก็ไม่ทำช่วยๆหรอกครับพี่เพื่อนนะ เนี่ยเหรียญไหนไม่ดีก็คือเก๊ครับแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าของดีต้องต้องดีครับทั้งหมดนะครับนะถ้าไม่ดีก็คือเก๊แค่นั้นเองนะครับต่อให้มันจะคมชัดสวยงามแค่ไหนนะครับหูหลังเนี่ยสำคัญความเรียบร้อยสำคัญนะครับถ้าไม่เรียบร้อยก็คิดไว้ก่อนเลยว่าไม่ดีครับง่ายๆเพราะว่าเขาเก๊กันมานานนะครับพี่ๆเก๊กันมาหลายสิบปีนะครับเก๊กันมาตั้งแต่ ห้าหกสิบปีนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเก๊นะครับเก๊กันมานานนะครับนะ แล้วเก๊แน่นอนผมบอกให้เลยเก๊แน่นอนเพราะว่าผมประสบการณ์ตรงนะครับนะเคยเช่าหาตั้งแต่อายุสิบกว่านะครับนะ ก็โดนเก๊มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องเก๊เพราะเขาเก๊อยู่แล้วครับเขาขายได้นะครับนะ แล้วเหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งเล่นเขาก็มีคนเล่นหามาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งเล่นนะไม่เล่นนะครับนะเล่นกันมานานแล้วนะครับแล้วก็เก๊กันมานานนะครับนะ เนี่ยแล้วพี่ๆเพื่อนดูนะเห็นไหม เห็นไหมของแท้มันดูไม่ยากครับเนี่ย หน้าตาเป็นไงคมชัดลึกไหมเออเนี่ยง่ายๆครับพี่ๆเพื่อนเนี่ย เนี่ยเราจะเห็นกระแสการแกะการเกานะครับนะ เนี่ยเราจะเห็นนะครับทุกอย่างครับเนี่ย คมไหม เนี่ยการแกะการเกาครับพื้นพื้นก็ส่วนพื้นครับ โลหะข้างบนนี้ก็อีกอีกอีกจะมีติหนึ่งเห็นไหมดูแม้แต่รอยรอยหยับยยับย่นบนหน้าผากนะครับเห็นไหม เนี่ย เนี่ยช่วงระหว่างตรงจมูกเห็นไหมเหนือคิ้วขึ้นไปครับเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องคมชัดครับพี่เพื่อน คือของดีนะครับ หาต้อง คือลักษณะของเหรียญที่ดีต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่เพื่อนจะแพงจะถูกแบบเดียวกันหมดนะครับนะไม่เกี่ยวนะครับนะไอ้ตำหนิจุดทุกอย่างนะของปลอมก็มีนะครับวันนั้นผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับนะของปลอมคู่หนึ่งก็มาพูดตำหนิจุดให้พี่เพื่อนได้เหมือนครบทุกอย่างครับนะ เอาเป็นเราต้องเอาความเรียบร้อยเป็นที่ตั้งนะครับพี่เพื่อนนะ ซื้อหาเช่าหาก็พยายามคิดถึงคลิปผมนะครับว่าเอ้ยถ้ามันไม่เรียบร้อยก็ให้คิดไว้ก่อนนะครับนะ โอเค เขารับซื้อรับคืนมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับพี่มันเป็นเรื่องหลักการตลาดนะครับ คือรับซื้อรับคืนมันเป็นเรื่องการตลาดง่ายๆครับก็ซื้อซื้อมาก็ขายคืนได้ถ้าขายคืนก็หักสามสิบง่ายๆแค่นั้นเองนะครับพี่ไปขายคนอื่นขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ เดี๋ยวก็ก็ต้องเอากลับไปคืนอยู่ดีครับพี่เพื่อนๆถูกไหมเออเราเล่นเราเล่นหาเราก็เล่นเอาที่มันสวยงามดีกว่าครับสวยงามแล้วก็คมชัดลึกนะครับนะแล้วเรียบร้อยนะถ้าพระอย่างเงี้ยผมว่าเอาเหอะคนที่คนที่ซื้อหาพระแบบเนี้ยเยอะกว่าแน่นอนครับหมายถึงว่าพระที่เรียบร้อยจริงๆนะครับมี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 นะครับมีคนเล่นนะครับ มีคนเล่นนะครับเขาเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละครับนะ จริงๆแล้วอ่ะคือเขาไม่ได้เล่นตำหนิจุดนะครับเล่นพระเรียบร้อยสวยงามครับพี่ๆเพื่อนนะเนี่ยคมชัดลึกทุกส่วนทุกทุกเหลี่ยมมุมไหมล่ะอ่ะผมให้พี่เพื่อนดูอ่ะ เนี่ย มันทุกเหลี่ยมมุมครับพี่แล้วการเอียงเหรียญเนี่ยอย่างเทคนิคง่ายๆที่ผมเนี่ยเนี่ยพี่เอียงเหรียญขึ้นเงี้ย เอียงเหรียญสุดองศาเนี่ยพี่จะเห็นเลยว่าเรียบเห็นไหม พื้นเหรียญจะเรียบเนียนสนิทเลยนะครับนะแล้วก็จะมีแค่องค์พระขึ้นมาเท่านั้นนะครับอันนี้เหรียญไม่แพงครับเหรียญหลักร้อยแต่ว่า ทำไมเนื้อหาคุณภาพหลักล้านล่ะครับอ่า นะ เอาคิดง่ายๆแค่นี้พอนะครับนะเราเชื่อใครเราไม่ต้องไปเชื่อใครครับเราดูเองได้นะครับ เราก็มีตานะครับพี่ๆเพื่อนดูเนี่ยความเรียบร้อยสวยงามเป็นหลักนะครับพี่ นะพี่เพื่อนๆนะ เราไม่ต้องให้ใครดูหรอกครับพระดูเองได้ครับถ้าเราเรามั่นใจสักอย่างนะครับของเราดีเราไม่ต้องห่วงครับเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะขายไม่ได้นะครับอานำเสนอ ถ้าใครลองเอานำเสนอแบบนี้ให้ผมผมก็เช่าเช่าเป็นแบ่งหากันได้นะครับนะเพราะผมชอบแบบนี้นะครับนะเหรียญที่เรียบร้อยสวยงามนะครับนะและต้องเรียบร้อยสวยงามและต้องคมชัดลึกนะครับนะ เนี่ย เห็นไหมคุณภาพครับแก้วไหมครับอ่ะ พลิกแล้วพลิกอีกนะครับนะเนี่ยมิติของเหรียญเห็นไหมการแกะการเกานะครับแม้แต่รมดำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก็ต้องสวยงามนะครับนะเนี่ยเนื้อทองแดงครับ สำหรับวันนี้ก็เหรียญพระอาจารย์พองนะครับวัดเพชรดอนยางจังหวัดชัยภูมินะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเหรียญไม่แพงครับแต่ว่าเอามานำเสนอเพราะว่าต้องการให้เห็นถึงความเรียบร้อยนะครับเป็นหลักนะครับนะก็ประมาณนี้ครับขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับนะ ก็ขอพรหลวงพ่อนะครับให้พี่ๆเพื่อนนะครับและตัวผมนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนานะครับนะแล้วก็ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ